แม่คะเราล้างจมูกอยู่แล้วเหรอ แม่
ไม่ล้างยาหยีด้วยอ่ะ
แต่ยังไม่ลองไป
ทำไมยาหยีไม่ล้างจมูกด้วยอะ
หยีล้างแล้ว
ไหนใครไปโรงเรียนยกมือขึ้นดิ ชุดสวยจังเลยไปโรงเรียน อือหือ ล้วงดูข้างในมีอะไรไหมอยู่ในนั้นอ่ะมีแมงไหมเคาะด้วย
เนี่ยมันอยู่ในเก๊ะเล่มฟ้านะ
เคาะด้วยลูกเดี๋ยวเผื่อมันมีแมงตัวอะไรอยู่นี่นะ
เออ ป๋าไว้ในรถเลยก็ได้นะไม่เป็นไร เออป๋าไว้ในรถเลย
ต้องเคาะดูก่อน
ป๋าไว้ในรถได้หมดเลยเพราะว่ามันมีที่ใส่ในบ้านอยู่
พวกรองเท้าเผื่อมันมี
ครับครับ
ตัวอะไรนี่ฝั่งนี้ลูกใช่ไหม ผิดอันนี้ผิด
โอเคครับป๋า
ใส่อันไหน
ครับครับ
ใส่นี้เนาะอันนี้โอเค
ได้ครับป๋าครับ พี่
ใช่ไหมลูก
โอ้ย
นั่นน่ะสวมเลย
เออใส่รองเท้าด้วย
สวมเลยจะได้ไปลูก เออสวมเลย โอ้ใส่รองเท้าเองได้ด้วย เก่งเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ใส่
<laughs> เก่งนี่
นี่คะมีที่ปิด
ไหนคะ
เนี่ยมีที่ปิดด้วยนะคะนี่
มีที่ปิดด้วยนะคะ
ปิดนะคะ
ตาได้หอมยัง หอมยัง หอมแล้วไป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 ทีนี้ป๊าป๊าไปแล้ว ขึ้นรถ ไปไหน
ไปโรงเรียน
บ๊ายบายไปโรงเรียนนะคะ อยากไปอยากไป อยากไปอยากไป
รถชื่ออะไร
อยากไปไหน อยากไปอยากไปบ๊ายบาย บ๊ายบาย